จ้าเรามารีวิวห้องพักนะคะบ้านพี่น้องจ้าศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนพิษณุโลกนะ
พิษณุโลก
ไปโรงแรมนะคะห้องน้ำ
ว้าวไม่ใช่ธรรมดาค่ะ
ของชักเท้าทูโบนะคะว่าจะเปิดโถชักโครกเยี่ยวก็เลย
ค่ะ
Amazing สวยงามมากค่ะ
ค่ะค่ะสวยสะอาดค่ะ
สวยสะอาดน่านอนค่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ฮารุฮาราเหมือนโรงแรมค่ะ
ขอบคุณท่านผอ.ศูนย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณท่านผอ. ศูนย์พิษณุโลกนะคะ ที่ ให้ความอนุเคราะห์ที่พักสำหรับคืนนี้
โอเค
นะคะโอ้
ค่ะ
ย
ขอพักหน่อยนะคะเหนื่อยเลย
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญสะอาดได้มีโอกาสนะคะ ได้ปั่นจักรยานนะคะ เยี่ยมชมภายในศูนย์ศึกษาในพื้นที่ 162 ไร่นะคะ ซึ่งบริเวณนะคะถูกจัดไว้อย่างสะอาดเรียบร้อยนะคะ พร้อมให้บริการนะคะในทุกจุดเลยนะคะ มีความประทับใจนะคะในพื้นที่นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของศูนย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทีมงดงานนะคะ ที่ให้บริการเราอย่างประทับใจนะคะ นั่งอยู่ในใจของกลุ่มพัฒนาระบบบริหารทุกท่านเลยค่ะ
ประทับใจในเรื่องการให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักพี่ๆมดงานนะคะ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ศูนย์เนี่ยจัดสถานที่ห้องพักให้เรานะคะ สะอาดสะอ้านเรียบร้อย เรื่องที่นอนเตียงนอนตู้เย็นห้องน้ำสบู่ถังขยะทั้งในห้องน้ำแล้วก็ตัวนอกห้องน้ำก็เรียบร้อยค่ะ
ด้านสนามนะครับก็มีความพร้อมนะครับเก็บตัวทุกปีก็จะมาใช้ที่นี่มันเหมาะคือมีสนามมีที่พักนะครับห้องพักสะอาด หรือใช้มาใช้ที่ประชุมก็เหมาะสมครับ
ห้องพักโอเคครับก็เหมือนในโรงแรมเลย เรื่องภูมิทัศน์โอเคเลยครับ ถือว่า สดชื่นแล้วก็ร่มเย็นดีเนาะ
นะครับบรรยากาศนะครับตลอดหลักสูตรตั้งแต่วันรับลงทะเบียนเลยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับให้การต้อนรับและแนะนำเป็นอย่างดีผู้ตรวจกรมนะครับท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดท่านได้กล่าวต้อนรับนะครับอย่างเป็นกันเองนะครับก็ได้รับความอบอุ่นนะครับห้องประชุมโอ่โถงนะครับสะอาดสะอ้านนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยครบครันส่วนมาตรการนะครับการดูแลชีวิตและทรัพย์สินนะหลายๆท่านนะครับได้นำยานพาหนะไปมีมาตรการนะครับการควบคุมนะครับการเข้าออกนะครับก็สร้างความมั่นใจได้ว่านะครับ ชีวิตและทรัพย์สินมีความปลอดภัยนะครับ
ที่พักอาหารสะอาดปลอดภัยบริการด้วยความจริงใจเป็นกันเองอบอุ่นทุกๆครั้งที่ได้ไปค่ะและได้เรียนรู้ตามฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนรักน้ำคนเอาถ่านคนมีน้ำยานะคะการทำแซนด์วิชปลาแล้วได้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักหรือดินปลูกต้นไม้ด้วยค่ะและดิฉันมั่นใจว่าศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนพิษณุโลกยังมีอะไรดีๆอีกมากมายให้ทุกคนเข้าไปศึกษาและหาความรู้ค่ะ
ที่หนึ่งไว้ได้นะครับ